สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ แบบที่เราส่งให้ทางคนออกแบบน้องชโยนะครับ ก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ จะไปรับน้องชโยกันนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาของน้องชโยนะครับ จะน่ารักตามแบบที่ทุกท่านเห็นตามสื่อตามที่เราโปรโมตตามช่องทางต่างๆ หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับน้องชโยด้วยกันเลยนะครับ ครับเรามาถึงแล้วนะครับ แต่พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามรปภหรือพี่ที่เขาดูแลอยู่นะครับ ว่าเราจะไปรับน้องชโยได้ที่ไหนนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ก็มาเจอแล้วนะครับ น้องชโย รอเราอยู่ตรงนี้นะครับ กับพร้อมกับป้ายนะครับ ป้ายถือนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ น้องชโยนะครับ น่ารักมากนะครับ ไปครับ เราพาน้องชโยขึ้นรถกลับบ้านกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็พาน้องชโยกลับมาที่บ้านพักของเราแล้วนะครับ แล้วยังไงก็ไปพบกับน้องชโยได้เลยนะครับ วันที่ 18 นี้นะครับ ที่งานเปิดตัวแอป วีพลัส ของเรานะครับ ที่โรงแรมเดอะมูดครับ แล้วไปพบกับน้องชโยที่โรงแรมเดอะมูดนะครับ ไปครับ เราพาน้องชโยเข้าไปพักผ่อนในบ้านกันครับ
วีพลัส วีแชร์ กินช็อป เที่ยว มีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ วีพลัส วีแชร์